คะน้าหมูกรอบนะครับ ผัดน้ำมันหอยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องในการผัดคะน้าน้ำมันหอยนะครับ ส่วนผสมนะครับ จะมีกระเทียมนะครับ ประมาณ 4 กลีบนะครับ กระเทียม 4 กลีบ แล้วก็พริกแห้งนะครับ เราใช้พริกแห้งนะครับ พริกแห้งหนึ่งกำมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ นำกระเทียมนะครับ ใส่เข้าไปในครก แล้วก็โขลกนะครับ เสร็จแล้วเราใส่พริกแห้งนะครับ พริกแห้ง ถึงขั้นตอนการทำคะน้าผัดคะน้าน้ำมันหอยนะครับ ตั้งไฟนะครับ ใส่น้ำมัน ประมาณนี้นะครับ ไฟเอาไฟอ่อนนะครับ ไฟอ่อน โอเค ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เมื่อไฟร้อนนะครับ เราตักพริกนะครับ ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่หมูกรอบนะครับ แล้วผัดนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่ผักคะน้านะครับ ที่เราเตรียมไว้ ใส่เลย ใส่ซอสหอยนางรมนะครับ ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อนะครับ ไปใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ไปใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่เต้าเจี้ยวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาล ไปใส่น้ำเปล่านะครับ 1 ออนซ์นะครับ แล้วก็คนให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วเตรียมเสิร์ฟนะครับ เหยาะด้วยพริกไทยป่นนะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ผัดคะน้าหมูกรอบน้ำมันหอยนะครับ สีสันสวยน่ารับประทานนะครับ